ชมสวน การชมสวนไม้ดอก ไม้ผล ไม้เถา สวนสัตว์ ซึ่งไม่น่าจะเรียกว่าสวน ย่อมทำให้เกิดความรู้สึกคิดและคติต่างๆ แม้พระที่จะกล่าวต่อไปนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่การชมสวนของท่านอาจารย์จะมีเรื่องพิสดารกว่าของคนทั่วไป เรื่องชมสวนของท่านมีดังนี้ พระรูปหนึ่งสามารถรู้ภาษาต่างๆได้ วันหนึ่งได้เข้าไปชมสวนแห่งหนึ่ง ในสวนนี้นอกจากจะมีต้นไม้ ดอกไม้ ไม้เถา แล้วยังมีสาระ มีกรงขัง สัตว์ต่างๆไว้มากมายหลายชนิด เมื่อท่านเดินผ่านสระ ซึ่งมีหงส์ขาวลอยอยู่ในสระหลายตัว หงส์เหล่านี้ถูกตัดปีกให้สั้นทุกตัวเพื่อไม่ให้บินได้ ท่านได้ร้องถามว่าเป็นอย่างไร สบายดีหรือ หงส์เหล่านั้นพอได้ยินดังนั้น ก็ว่ายมาใกล้ท่านแล้วพูดว่า ข้าพเจ้าต้องมาถูกกักไว้อย่างนี้ไม่มีโอกาสได้บินไปในที่ต่างๆ อย่างอิสระเลย ทำอย่างไร ข้าพเจ้าจะกลับไปอยู่ในถิ่นตามป่าตามดงได้บ้าง พระรูปนั้นตอบว่า เพราะเจ้างามเกินไป เขาจึงจับมากักขังไว้อย่างนี้ เช่นเดียวกับเจ้านกยูงผู้เย่อหยิ่ง ซึ่งกำลังลำแพนอยู่โน่น มันเป็นนกบกที่งามมาก เขาจึงจับมาขังเอาไว้ประดับสวนคนมั่งมี และแทนที่มันจะรู้สึกว่ามันถูกกัก มันเป็นนักโทษไปไหนมาไหนไม่ได้ มันกลับแสดงอาการเย่อหยิ่ง ดูถูกนกอื่น ทำลำแพนแสดงว่าฉันงาม น่าสังเวชไม่เจียมตัว เหมือนพวกเจ้า แล้วท่านก็เดินเลยไปที่กรงนกขุนทองผู้ช่างพูด นกขุนทองก็พูดทักทายด้วยภาษาคน แต่ท่านตอบด้วยภาษาของขุนทอง ซึ่งทำให้มันแปลกใจมาก มันเอียงคอและถามว่า หลวงพ่อเจ้าขา ทำไมลูกถึงถูกจับมาขังไว้อย่างนี้ ลำบากเหลือเกิน ท่านก็ตอบว่า เพราะปากของเจ้า จึงถูกจับ ถ้าเจ้าไม่ช่างพูด หรือพูดแต่ภาษาของเจ้า ไม่พูดภาษาคน เจ้าก็ไม่ถูกจับ เจ้านกแก้วที่ถูกขังอยู่ในกรงถัดไป ถูกจับเพราะปากอย่างเจ้าเหมือนกัน นกขุนทองถามว่า แล้วลูกจะออกไปจากกรงได้อย่างไร ท่านก็ตอบว่า ถ้าเจ้าพูดน้อยๆ หรือไม่พูดเลย เจ้าก็จะมีโอกาสออกจากกรงได้ และท่านก็เดินเลยไปที่กรงเสือ แล้วก็ถามเสือว่า มาอยู่ที่นี่นานเท่าไรแล้วล่ะ เสือประหลาดใจที่มีคนรู้ภาษาเสือ จึงตอบดุๆไปตามชาติเสือ ไม่ทิ้งลายว่า ไม่ใช่เรื่องของท่าน พระรูปนั้นจึงถามอีกว่า เจ้ารู้หรือเปล่าว่าทำไมคนเขาจึงช่วยกันจับเจ้ามาขังไว้ เสือตอบอย่างชายเย็นว่า ไม่รู้ พระจึงตอบว่า เพราะเจ้าดุร้ายนัก เที่ยวฆ่า เที่ยวลักวัวลักควายเขาไปกิน เที่ยวรังควาน เขาจึงจับเจ้ามาขังไว้ ถ้าเจ้าไม่ดุร้าย เจ้าก็ไม่ถูกจับ คนที่จะรักเจ้ามาก ก็เพราะรูปร่างเจ้าน่าเอ็นดู และคนที่ดุร้าย คนเขาก็เรียกว่าเสือเหมือนกัน เสือถามว่า แล้วเมื่อไรข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสออกจากกรงนี้ได้ พระก็ตอบว่า เมื่อเจ้าละความดุร้ายออกเสียได้ เจ้าก็คงได้ออก แล้วพระรูปนั้นก็เดินเลยไปที่กรงขังแมว พอแลเห็นคน แมวก็เดินเลียบเคียงเข้ามาร้องเป็นภาษาแมวว่า ข้าพเจ้าไม่อยากถูกขัง อยากเป็นอิสระ ทำไมอยู่ดีๆ คนจึงจับเอามาขังก็ไม่รู้ ท่านจึงตอบว่า ก็เจ้าชอบลักเล็กขโมยน้อย ขโมยปลาบ้าง ขโมยลูกไก่บ้าง บางทีก็ส่งเสียงดังในเวลาวิกาล ให้เป็นที่รำคาญของคนบ้าง เขาก็เลยจับเจ้ามาขังไว้ในสวนนี้ ที่เขาขังนี้ไม่น่าจะใช่เพื่อประดับสวนของเขาดอก แต่เป็นการเก็บเจ้าไว้เท่านั้นเองแมวถามว่า ทำอย่างไรเขาจึงจะปล่อยข้าพเจ้า ท่านก็ตอบว่า ก็ไม่ยาก เจ้าทำตัวให้สุภาพ เลิกริอานทำเกะกะอย่างที่แล้วมาเสีย เขาก็จะปล่อย ความจริงเจ้าก็มีประโยชน์แก่คนอยู่ เช่นช่วยจับหนูเป็นต้น เจ้าเลิกเป็นสัตว์เกะกะได้ไหมล่ะ แมวฟังแล้วก็นิ่ง พระจึงเดินเลยไปที่กรงลิง ลิงพอเห็นก็โลดเข้ามาหา พลางยักคิ้วหลิวตามองดูท่าน ท่านจึงถามเป็นภาษาลิงว่า ทำไมจึงถูกจับมาขังไว้ที่นี่ ลิงตอบด้วยความประหลาดใจว่า เอ๊ะ ท่านรู้ภาษาลิงด้วย และพูดต่อไปว่า ไม่ทราบ ท่านจึงพูดว่า อ้าว เพราะเจ้าซุกซนไม่เข้าเรื่อง ชอบขว้างโน่นปานี่ขีดนั่นหักนี่ ที่สำคัญก็คือเจ้าไปจุดไฟเผาบ้านเขา เขาจึงปล่อยเจ้าไว้ให้เป็นอิสระไม่ได้ ต้องจับมาขังไว้ที่นี่ เขาขังไว้อย่างนี้ยังดี ถ้าเป็นคนไปเผาบ้านเขาอย่างนี้ถูกยิงเป้าไปเลย ลิงพยักหน้าและก็นิ่งและเหงาลงไปถนัด พระเดินต่อไปจนพบช้าง ซึ่งถูกล่ามไว้กับเสา พอพระเดินเข้าไปใกล้ ช้างตัวนั้นก็ยกงวงขึ้นจบ แล้วก็ร้องเสียงดัง พระจึงถามว่า เจ้าเป็นสัตว์ฉลาด ทำไมจึงยอมให้มนุษย์ตัวเล็กๆจับเจ้ามาล่ามไว้ได้อย่างนี้ ช้างตอบว่า ข้าพเจ้าเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือชอบดื่มเหล้า แล้วอาละวาดเป็นนิจ เขาจึงจับมาล่ามไว้ที่นี่ ความจริงเรื่องเมาเหล้า อาละวาดเป็นเรื่องเล็ก ไม่น่าจะจับข้าพเจ้ามาล่ามไว้อย่างนี้เลย ทำเกินเหตุไป มนุษย์เนี่ยช่างข่มเหงน้ำใจกันเหลือเกิน ท่านจึงว่า ที่เจ้าเมาเหล้าอาละวาดเป็นเรื่องเล็ก จะเล็กได้อย่างไร เมาทีไรอาละวาดทำร้ายคน ทำร้ายทรัพย์สินบ้านร้านเขาทุกครั้ง อย่างนี้จะว่าเรื่องเล็กหรือ แล้วพระก็ถามว่า เจ้าอยากพ้นจากถูกล่ามหรือไม่ ช้างตอบว่า อยาก โธ่ถามได้ พระถามว่า ถ้าอยากก็จงอดเหล้า จะอดได้หรือไม่ ช้างตอบว่า อดไม่ได้ ของมันชอบ พระจึงบอกว่า อดไม่ได้เขาก็ปล่อยเจ้าไม่ได้ แล้วท่านก็เดินเลยไป ช้างก็บ่นตามหลังไปว่า มนุษย์ช่างข่มเหงน้ำใจช้างนัก ทำเกินเหตุไม่ยุติธรรม พระเดินไปพบวัวเข้า จึงถามเป็นภาษาวัวว่า เจ้าทำไมจึงเขาหัก วัวตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นวัวชนพนัน วันหนึ่งเดินก้มหน้าชนนั่นชนนี่ไปเรื่อยๆ แต่พอเงยหน้าประจันหน้ากับหน้าผา ข้าพเจ้าเป็นวัวชนที่ไม่เคยยอมแพ้ใคร ฉะไหนถอยหนีให้หน้าผาก็เสียเหลี่ยมชาติวัว หน้าผาก็หน้าผา เมื่อเป็นวัวชนแล้วก็ต้องชนดัก แล้วข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปชนหน้าผาอย่างแรง ข้าพเจ้ารู้สึกกระเทือนที่หัวรุนแรง จนหมดความรู้สึกล้มลงทั้งยืน มารู้ตัวอีกครั้งหนึ่งในเมื่อข้าพเจ้าเสียเขาอันงามและแข็งแรงที่ข้าพเจ้าภูมิใจหมดทั้งคู่ ข้าพเจ้าหมดฤทธิ์เสียแล้ว ต้องคอยหนีหน้าคนอื่นๆ คอยหลบมาอยู่ในสวนนี้ พระจึงว่า เจ้าไม่รู้ว่าอะไรควรสู้ อะไรไม่ควรสู้ เจ้ามันเป็นวัว แม้จะมีศักดิ์เป็นวัวชนพนัน มันก็วัวอยู่นั่นเอง ภูเขานั่นน่ะ ให้เสือให้ช้างก็ยังสู้ไม่ได้ นับประสาอะไรกับเจ้าเป็นวัว เพราะความอวดดีเย่อหยิ่งไม่รู้จักประมาณตัว ชนเขาด่าไม่เลือกว่าใครเป็นใคร จึงต้องเป็นวัวเขาหักอย่างนี้ วัวก้มหน้าอย่างรู้สึกตัว พระเดินไปอีกเล็กน้อยก็พบปลาหมอนอนอยู่ข้างทาง ท่านจึงก้มลงไปถามว่า ทำไมมานอนเกล็ดแห้งอยู่อย่างนี้ วอนหาเรื่องให้คนจับไปแกงเสียแล้ว ปลาหมอดีใจที่ได้พบผู้พูดกันรู้เรื่อง จึงตอบว่า เมื่อก่อนหน้านี้มีน้ำไหลลงไปในสระเป็นทางทาง ข้าพเจ้าคิดว่าทางต้นน้ำคงเป็นที่มีน้ำน่าอยู่มากกว่าสระ จึงขึ้นจากสระใช้เหงือกแถกทวนน้ำขึ้นมา จนถึงที่นี่ ก็ไม่เห็นต้นน้ำนั้นสักที สายน้ำนั้นก็หมดไปแล้ว พระจึงพูดว่า เจ้ามันโง่ สายน้ำที่เจ้าเห็นนั้น มันเป็นสายน้ำเกิดจากฝนตกเมื่อวานนี้ เจ้าจะไปถึงต้นน้ำของฝนได้อย่างไร อยากไม่เข้าเรื่อง อยู่ในสระดีๆไม่ชอบ อยากจะเสี่ยงภัยไปหาที่อยู่ใหม่ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าที่อยู่ใหม่จะมีหรือไม่ จะเหมาะกับเจ้าหรือไม่ พยายามเหงือกแถกขึ้นมา พวกเจ้าตายเพราะปาก เพราะแสไม่เข้าเรื่อง เพราะตื่นของใหม่อย่างนี้มาเสียนักต่อนักแล้ว แล้วพระก็จับปลาหมอไปปล่อยในสระ พอเดินไปได้หน่อยเดียว ก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญแสดงความทุกโศก ท่านเดินเข้าไปหาเสียงนั้น ก็เห็นดอกไม้สามัญดอกหนึ่งที่อยู่ที่พื้นดิน และมีรอยเหยียบย่ำด้วย ท่านจึงถามว่า เจ้าทุกโศกเรื่องอะไร ดอกไม้ดอกนั้นได้ฟังพระถาม ก็ยิ่งร้องไห้ดังกว่าเดิม พอคลายโศกแล้วจึงพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นดอกไม้ต้นไม้ริมทางต้นหนึ่ง ถูกคนชอบใจแล้ว เด็ดมาดมช้ำ แล้วก็โยนทิ้งไว้ที่นี่ และแถมเหยียบย่ำเสียอีก ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในกระถาง หรือในร่องสวนนั่นสิ เขากลับเก็บเอาไว้ปักแจกันไว้ บนบ้านให้ชูคอสลอนทีเดียว ข้าพเจ้าน้อยใจเสียใจเหลือเกิน ที่เขาเด็ดข้าพเจ้าดมแล้วก็ทิ้ง ทั้งๆที่ข้าพเจ้าไม่มีความผิดอะไร แถมเหยียบย่ำเสียอีกด้วย พระจึงตอบว่า ก็เจ้าเป็นดอกไม้ใกล้ทาง ไม่มีหนาม ทำให้ตัวง่ายต่อการที่จะถูกเขาเด็ดดม คอยยื่นหน้าให้ เขาเห็นเป็นการเชิญชวน เจ้าจึงต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่อย่างนี้ ถ้าเจ้ารู้จักสร้างหนามไว้ป้องกันตัว รู้จักเก็บตัว ชูดอกอยู่สูงหน่อย คนเขาก็ไม่กล้าเก็บเจ้ามาดมแล้วปาทิ้ง คนเขาไม่ยกย่องไม้ที่เก็บง่ายๆ เจ้าไม่รู้ดอกหรือ ดอกไม้เก็บง่ายเป็นของมีราคาน้อย ขณะนั้นก็เย็นมากแล้ว พระรูปนั้นจึงออกจากสวนนั้น และก็เดินกลับวัด พร้อมด้วยนึกแผ่เมตตาไปยังสัตว์เหล่านั้นด้วย